ตาตั้งแต่กี้นี่ออกหลายประมาณไหนอ่ามาเข้าดูมาดูใกล้ๆครับออกประมาณไหน
ประมาณนี้จ้ะ
อ๋อมีดหนึ่งได้ประมาณนี้ตี
จ้ะ
ครับ
บัดนี้ครับมีดหนึ่ง ครับอันนี้เดี๋ยวสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขณะนี้เวลาห้าโมงเช้าครับมื้อนี้ผมอยู่กับไอ้สมพานเนาะไอ้อยู่บ้านไหนครับนี่
เต้าสมปอยครับ
บ้านเราสมปอยเอ้ยยังครับนี่
จิตรพรจ้ะ
เอ้ยจิตตพรนะครับเพื่อนไอ้มิจักไรครับนี่
ยี่สิบห้าอะไรครับ
ยี่สิบห้าไร่นะประมาณยี่สิบห้าไร่ครับ
อ่า
เอาปุ๋ยน้ำเข้ามาฉีดเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ฉีดได้รอบที่
ที่สองครับ
รอบที่สองครับบางตะกี้ขออนุญาตถามครับยางออกจังสี่บ่
ก็ออกอยู่บ่หลายปานนี้ครับ
ออกอยู่แต่บ่หลายปานนี้เอาออกหลายปานนี้มาบอกดู นึกเขาฉีดแล้วหันมันมีความต่างจังไหนมันต่างเก่าจังไหน
เปลือก
หลังจากที่ฉีดแล้ว
เปลือกมันนุ่มกรีดก็ง่ายกว่าเก่าครับ
เปลือกมันนุ่ม
ครับ
กรีดก็ง่ายกว่าเก่า
ครับ
กรีด
ต้นยางกระใส
ครับล่ำกับ
ต้นยางก็ใช้ขึ้น
ครับมันขาวกว่าเก่าครับ
อ่าเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อพี่น้องครับ
แต่เก่ามันจากดำดำ
แต่เก่ามันอยากดำๆบัดนี้มันจะออกเป็นสีน้ำตาลแดงๆ
ครับ
อ่าสังเกต
ก็ถือมันสีดำดำจังได
แต่เก่ามันจากดำดำ
เป็นไร่คือไร่กับแก่เนี่ยบ่
ครับ
บัดนี้มันสีเกลี้ยงครับเอาพี่น้องดูนะครับ ต้นยางมันสิเป็นสีเกลี้ยงครับยางกับต้นบ่ใหญ่หรอกครับนี่ ตั้งแต่กี้เขาเคยขายได้ รอบละจักโลตั้งแต่บ้านเขาฉีดปุ๋ย
รอบละสี่ร้อย
รอบละสี่ร้อยโล
ครับสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าโล
สี่ร้อยกว่าโล
ครับ
รอบบางยางนี่เฮาเฮาหลังจากฉีดปุ๋ยแล้วเฮาเฮาได้จักโลถามได้บ่นี่
หกร้อยโล
หกร้อยโล อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้
รอบแรกบ่หันขายให้เอ้ย
จ้ะ
ครับ
หลังฉีดปุ๋ยเนาะ
เอาให้ให้
แต่ว่าสามมีดหนึ่งได้จ้ะว่าหัน
สามมีด
โอ้สามมีด
จ้ะ
เอา
<laughs>
ตั้งแต่กี้
ครับ
หามีด
อ๋อสี่หามีดได้
สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยโล
ครับ
สูงสุดแต่ว่าบางอย่างนี่สามมีด
ครับ ครับ
สามมีดได้หกร้อย
ครับ
ห้วยมันก็เท่าตัวผมตัวหัน <laughs> อา
<laughs> หลายมี่ดบ่ได้
มีดละจังสี่เนาะมีดละ
อ๋อมีดอะไรจังสี่ตี
แม่
ครับ
แต่ตั้งแต่กี้มันบ่ออกจังสี่วันเถอะ
ครับ
บ่จ้ะน้ำยางกับบ่คนจัง
หน่อยก็หน่อยก็นี่
แต่ตั้งแต่กี้นี่ออกหลายประมาณไหนอ่ามาเข้าดูมาดูใกล้ๆครับออกประมาณไหน
ประมาณนี้จ้ะ
อ๋อมีดหนึ่งได้ประมาณนี้ตี
จ้า
ครับ
บัดนี้ครับมีดหนึ่ง ครับอันนี้เด้อ
คันสิเต็มบัดโปใหญ่เนาะ <laughs> โปบักให
อื
<laughs>
ญ่นึง
มอืมอืม
เดี๋ยวหมองไม่เลยเด้แต่ต้นน้อยๆ
อ่าบางต้นก็ได้สองโผก็มี
อืมอืมอืม อ่าห้างต้นสองโปกับมีตีคิดว่ารอบรอบนี้สี่มีดเนาะคิดว่าสิได้จักโล คิดว่าเลี้ยวเบิ่งน้ำยาง บางยานี่สามมีด
ก็สิบ่เก็ตหัวจากเก็ตร้อย
ก็สิบ่ได้เจ็ดอยู่บ่ตี
ครับ เพราะว่ารอบนี้รอบนี้สี่สี่มีดครับ
จ้ะ
เดี๋ยวสิพายางเบิ่งครับบ่แม่นออกต้นเดียวเด้ครับอ่ามาเบิ่งหนึ่งหนึ่งต้นอ่าตามมาครับตามมา อันนี้ก็อีกต้นนึงหนากับบ่ได้ตามเด้
มีดเดียวบ่น่ะ
มีดเดียวครับอ่าเดี๋ยวสิโจกให้เบิ่งแม่นอีหลีบ่ ยันกันหามาหาตัวคนบ่นี่ว่าซั่น
<laughs>
หนึ่งมีดอีหลีครับมีดหนึ่งอีหลีครับนี่โอ้น้ำยางข้นขนาด ครับน้ำยางนี่หันออกมานี่หัน
แต่ยังบ่พ้นกับตัวนี้ตอนใดมันข้นกันกันนี่ไอ้
คนคนกว่า
ตัวตัวนี้คนก็ครับนาเนี่ยก็นาเนี่ยก็มันก็รู้สึกว่ามันสิใสกว่ากันนามันสินูนกว่าเก่า
แต่ก่อนมันจะดำไปค่ะ
ครับอ่าเปลือกมัน
ครับครับมันมัน
มันจะเสริมไว้เนาะ
ครับมันนูนขึ้นนะครับ
ครับอ๋อมันจะนู่นคือมันเสริมไว้นี่เห็นไหม
แต่ถ้ายาเนี่ยมันมันอยากแหลบตรงบ่คักผมว่า
ถ้ายานี่
ถ้าปุ๋ยนี่มันเปลือกเนื้อเยื่อมันฟื้นเร็ว
ก็จัง
อืม
ครับ
ต้นนั่นนี้มันเริ่มออก
อ้าว
ต้นใหญ่ๆต้น
มาบ่นี่
นี้น่ะ
ตามมาตามมาตามสภาพมันหั่นแหละขั้นต้นน้อยก็จะออกหน่อยเนี่ยโอ้แสดงว่าต้นนี้ก็จะออกเป็นโผกันนี่เนาะ
ครับ แต่ว่าผมขีดตอนเช้าพอ
อ๋อเพราะ เพราะว่าหัวตะกรีดนะครับเพิ่งจะกรีดไปแค่สองชั่วโมง
โอ้ย
ครับ
ได้แต่ว่าเครื่องปูบ่คือยังปับปับปับอยู่ซั่น
ครับ อืม
นั่น
กกนี่มีแหละครับถ้วยนี่เต็ม
เออ
ครับ
ปีหน้า ปีหน้าถ้วยนี่บ่อยู่ ปีหน้าถ้วยนี่
<laughs>
กะคุกะคุ
บ่อยู่ครับ อ่าขนาดหัวกระสีดไปสองเทือได้นี่มันบ่ น่ะ คันสีดไปได้จักหกเดือนนี่เป็นไดพี่น้องครับอันนี้แค่สองสองครั้งนะครับ มาอีกนี่เพิ่งจะกรีดนะครับ หัวกระกรีดยังมาเสาบางยานี่
เจ็ด
นี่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 มามาเบิ้งนี่
ยางยังไหลอยู่
ครับยางยังย่อยอยู่เลยนี่อ่ะเบิ้งออกมาซ้ำใดเหลือซ้ำนั่น
ลบลบให้กันลบ
บ่ได้กรีดเงาปานใดดอก
อืมมันออกไหลกับจียับเขา
นายางก็คืบน้อยๆอ่าเบิ้งตัวนี้ครับ บ่แม่นผมเบาเอาได้นี่
<laughs>
บ่ได้เอาน้ำนมมาบีบใส่ได้ดิ
อืม
เฮ้ยอันบ่แม่นเอาเอาน้ำนมมาเทใส่กันบ่นี่
บ่อะไรครับ
บ่
<laughs>
บ่ได้เอาต้นอื่นมาเทใส่ตัวนี้
คุยคุยอาจารย์นั่นแหละครับ
ปุ๋ยปุ๋ยหาปอนี่นะเนาะครับมามามา
ครับ
ตามมาครับไอเห็นผมสองทางใดก่อนคือ
เจอกัน
ทิกตอกครับ
TikTok เนาะติดตามมาทาง TikTok เนาะว่าที่นี่ฮู้อยู่บ่ว่าผมอยู่ใกล้ๆนี่
บ่ฮู้นะครับ
บ่ฮู้เลยที่บ่ได้โทรหามันบ่
เห็นอันหมวดผู้ใดผู้ใหญ่บุญบ่ครับหมวดอันผู้ใหญ่บ้านคำกกนั่นคน
ครับอ๋อพยาบาลครับนกกกเนาะ
ครับคนมีแต่คนฮู้จักกันนะ
อ่าอ่า
เห็นไปขายยางหม่องเดียวกันสิ
แสดงว่า
ครับใคร
แสดงว่าเราอยู่แถวนี้วะที
ครับ
<laughs> โอ้
ถามหาเบอร์โทร
อืม
ก้อนก้อนยางน้อยๆนี่แข็งขนาดครับ
ก้อน ก้อนเอามาทางขุนก้อนมันอยู่ขุนครับ
พุ่นก้อนมันอยู่พุ่น
โอ้ โอ้ที่จริงก้อนมันอยู่นี่
เปลี่ยนโปะ
<laughs> ผม เปลี่ยนโปะ
อืม ที่จริงก้อนมันอยู่พี่ครับพี่เด้อพี่ก้อนมัน ครับ
<laughs> ผมสลับ
ก้อนมันอยู่พี่เพิ่นสลับอันมันมันออกมันหลายแล้ว
เพราะว่าสิฮอดมือขายแล้ว ตัวหน่อยเอามาใส่ตัวไหล
อืม
แถวนี่กำลังออก
อืม
กำลังเริ่มออก
น้ำยางเบิ่งน้ำยางคนพี่น้อง
กำลังออก
พ่นเทือแรกนี่มันมีปฏิกิริยาขึ้นมาจากไหนเนี่ยมันมันมันออกหลายเลยบ่ พ่นพ่นรอบรอบแรก
กระบอก กระบอกปะนี่ครับ
ครับก็บอกออกมานี่เนาะ
แบบค่อยๆออกครับใกล้
กรีดเทื่อกรีดสามรอบ รอบที่สามค่อยออก
ครับ
อ๋อมีดที่สาม
มีดที่สามค่อยเปลือกนุ่มแล้วค่อย
ค่อย
จะคอยจะคอยเริ่ม
ยางออก
ๆค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อแต่ว่าของเฮาสิออกหน่อยไปหาหลายเนาะ
ขั้นขั้น ครับ
ครับอันนี้ขนาดหัวก็เริ่มต้นนับหนึ่งเลยนี่
ครับ
อันนี้แค่นับหนึ่งนะครับเพื่อนๆติดตามดูนะครับผู้ใดที่ติดตามผมมาเป็นปีสองปีเราจะหู้ครับ
ครับ
ถ้านับหนึ่งแค่นี้นะครับนับสิบสี่ซ้ำใด
ครับ
มาตามมา ครับขนาดอากาศร้อนๆเนี่ยนี่
ครับ
ถ้าอากาศหนาวๆห่วยเบิ่งบ่ได้ ขนาดมันร้อนมันเอาได้นี่
ครับ
โอ
ตาม้
ยมันยังย่อยอยู่เฮ้ย
ผู้หน่อยผู้ใหญ่
ยางคนหัวกระจีดบางไดนี้เนาะ อ่าสิคิดกินกิน
เอออืม
เขาบ่ได้เอาน้ำกรดมาเห็นแล้ว มันยังย่อยอยู่คือว่า
เห็นหน่อย
เครื่องถ้วยไงครับ ถ้วยนี้ประมาณ
โลสองครับ
โลสองเนาะ
ครับ
ครับโลสองเครื่องหนึ่งของโลสองมันเป็นเท่าไหร่วะ มันก็สิว่างหกขีดเนาะ
ครับ
ก้อนยางครับ เนื้อยาง
ในสามมีดครับ
ครับยางสามมีดเนาะ
ครับ
ครับเนื้อยางมันสิหลายเห็นป่ะนี่
ไปเรื่อย
เนื้อยางมันสิหลายครับน้ำเลี้ยงมันสิบ่มีออกมาทำไหนเหลือทำเก่า
ๆว่ามันยางยาเร่งเนาะของ
อืม
มันว่ามันก้าวกระโดด
อืม
เบิ่งมาเครื่องปีแล้ว
เบิ่งมาเครื่องปีเลยมันบ่
ครับ
เบิ่งมาเครื่องปีหูสึกว่า
ว่าถ้าได้ซื้อละคุ้มจักงวดรอบแรกนะ
เอากับผมก็พิจารณาอยู่ดิ
อืมบ่รู้สึกว่าเฮานี่โชคดีอยู่บ่
ครับโชคดีครับอาจารย์
รู้สึกว่าเจ้าของนี่โชคดีที่สุดเลยมันบ่
ครับ ครับ
ผู้ที่เขาเจ้ายังบ่ทันได้ฮู้ยังมีอีกหลายอยู่เนาะ
ครับ
ผู้ที่เขาเจ้ายังบ่ทันได้ฮู้แล้วก็ยังบ่ทันได้เปิดใจเชื่อ
ตอน
ก็ยังมีอีกหลาย
ตอนซื้อก็ขึ้นหลายอยู่ดิ
อืมคือคือคือนักอยู่มันบ่ที่แรกเลยหั่นก่อนที่สิตัดสินใจซื้อก่อนที่สิตัดสินใจเอามาใส่นี่หั่นเชื่ออยู่บ่
ก็เสื้อเสื้อครับเพราะว่ายังเพราะว่าคนขังที่เห็นกับคนขังเคียงนะครับเพราะ
เชื่อ โอ้หลายอยู่เถอะ
ครับมองไปขายยางกับมองไปขายมองเดียวกัน
ครับเออเออเออก็มันหันนี่บ่ดี
ครับ ครับ
ว่ามันคนบ้านเดียวกันสิบ่ตั๋วกันดอก
อืมเห็นเฮียนอยู่บ่นี่บ่ดี
ครับ
สิได้กี่ดีอยู่สี่สิบห้าสิบปีก็พอดีบ่ต้องได้ปลูกใหม่
ครับ
สี่สิบห้าสิบเขามาแล้วช่วยสิไปปลูกใหม่ช่วยสิได้กรีดบ่นี่เฮากรีดต่อไปเลยฮอดอีกเก้าสิบปีบัดนี้ร้อยเศร้าปีเฮาจะค่อยจากกัน ไป
<laughs>
เฮาเบิ่งครับ มันบ่แม่นว่าเฮาเว้าเอาเด้
ไม่ทำไว้
เออแล้วก็เฮาบ่ได้เอาต้นต้นอื่นกับโปอื่นมาเทใส่เด้
แต่ก่อนหน้านี้ก็ท่ายาแต่ว่าผมหาอันนั้น
อืมแต่ก่อนหน้านี้เฮาก็เคยท่ายาอยู่บ่เถอะบ่แม่นว่าบ่เคย
ครับจังว่าจังว่าผมกลับนะกลับมาหาแต่มีปุ๋ยแบบนี้ผมก็เอาใส่ยาปุ๋ยแบบนี้แหละ
อืม คิดว่าไอ้ ปุ๋ยหาปอกับยาเร่งนี่หั่นมันมันต่างกันจังได๋ไอ้มันสวนทางกันแบบใดบ่สู่ฟังหน่อย
อัน มันก็ดีกว่ากันครับเพราะอันนึงมันก็กระตุ้นเนาะอันนึงก็เป็นบำบำรุง
ครับระหว่างกระตุ้นกับบำรุงนี่ไอ้คิดว่าอันใดสิกินได้โดนกว่ากัน
บำรุงครับ
บำรุงเนาะ
ครับ
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็คิดว่ามันสู้กระตุ้นได้บ่มันสู้ยาเร่งได้บ่วะ
กระต่ายแล้วมันกระต่ายแล้วก็ตายก่อนคน
มันก็ตายดิ
ยางตายคน
<laughs> คนก็จะตายเลยครับ
เอาข้อ
ตายแถวๆเลย
ครับ
อืมย้อนยาเร่งดิ
ครับ
โอ
เบิดน้ำยาบ่โดนได้
้
ต้นใหญ่ๆเด้ตาย
กระต่าย
ตายเป็นแถวเลยนะ
อืม อื
อันนี้อันนี้มันกำลังฟื้น
ม อืมอืมอืม
เกิดขึ้นไปเกิดมากก็ยันมาตายนี่จากคน
ว้ายตายเลยค่ะคัน
น้อย
เพื่อที่ปลูกไงเนาะ
เล่งโลนบ่มีแต่มันสิใบใหญ่
ยางกับใบเขียวก็เก่าเลยครับ
อ่า
คนเก่าบ่นี่
ยางกับใบเขียวขึ้นแล้วก็เวลามันถึกแดดครับมันสิเหลี่ยมเหลี่ยมเห็นปะ
ครับแต่ก่อน แต่ก่อนมันสีจืดๆอย่างนี้คือ
อ๋อแต่ก่อนมันสิเป็นสีเหลืองๆจืดๆมันบ่
ครับอันนี้มันจะเขียวๆอยู่
ครับอันนี้มันมันก็สิเริ่มมีมี
ครับ
ใบยางสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ให้เราสังเกตเบิ่งเวลามันถึกแดด
ครับ
คันมันใบเหลี่ยมๆมันแสดงว่าแม่นแล้วถ้าเป็นใบแห้งๆถ้าเป็นใบแห้งๆก้านๆนั่นแสดงว่าขาดธาตุอาหาร
ตัดสินใจซื้อแล้วครับ
ตัดสินใจซื้อรถมันบ่
ครับเพราะว่าอย่างที่มันจีซอยให้ ยางมันได้ดนนะครับ
ยางมันสิกินได้โดน
ครับ
ยางมันสิกินได้โดน
ปลูกปลูกกล้วยสิไง
ถูกกว่าสิไงแม่นบ่
ครับ
แพงอยู่บ่ปุ๋ยตัวนี้
บ่แพงครับ
บ่แพง
ครับ
มีดเดียวก็ได้ขึ้นแล้วแม่นบ่
ครับ
คันที่บอกไปแล้วมีดหนึ่งสองมีดก็ได้ขึ้นแล้วหรือว่ารอบหนึ่งก็ได้ขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็คือกำไรมันแม่นบ่
ครับ
หันแล้วครับ
ก็กินนำกันล่ะยางกับคนเนาะ <laughs>
อ๋อคนกับยางก็กินน้ำกันแม่นบ่เอาบ่ได้จ้างให้บ่ตัวอ้ายนี่
บ่บ่ครับบ่
ห้อย
<laughs> แฮ่งอยากให้มาเยี่ยม <laughs>
แห่งจะให้มาเยี่ยมมันบ่ บ่ได้จ้างบ่บ่ได้มีอามิสสินจ้าง
บ่ครับ
บ่ได้จ้างเนาะอันนี้เฮาเว้าจากใจจริง
บ่ จะ ครับผม
จากใจจริงบ่ได้มีอีหยังแอบแฝงครับเชื่อก็ได้บ่เชื่อก็ว่าเป็นหยัง
ครับ ครับ
แล้วแต่กรรมกรรมมุนาวัตติโลโก
ครับ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับผมพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ